สวัสดีครับ วันนี้มาเจอกับ Op-05 แต่ได้มานิดเดียวเองนะวันนี้ ก็เลย เพราะว่า เอฟ เขามาจากญี่ปุ่นนะครับ สดสดร้อนร้อนๆ ก็เลยได้มา สิบซอง นี่นะครับ นี่ราคายังติดอยู่เลยครับ <laughs> ซองละสี่ร้อยเยน จากที่นู่นนะครับ แต่ก็มาแบบ ไม่คัดไม่แยกอะไรสักอย่างเลยนะครับ มาแบบสุ่มๆกันมา จริงๆเขามีแค่สามสิบใบนะครับ แต่ผมทันแค่สิบ เออ สิบ สามสิบใบ สามสิบซอง แต่ผมทันแค่สิบสองนะครับ มา โฮบี้ครับ คอบบ้า อีเวนต์ แล้วก็ อีเวนต์ เนี่ยครับ อีเวนต์ของเลโอนะครับ มิสเตอร์วัน โอ้ ดอฟฟี่ตอนเด็กนะ ปู่อะไรนะ จาคา อ่า ชอนะครับ สิบสองนี่ ได้แต่อาหมดนี่แห้งเลยนะครับ <laughs> บิลามี่ มนุษย์ อ่า เบตตี้นะครับ อ่า ของเบตตี้ก็สวยดีนะครับ นี่ชื่ออะไรนะ อะไรไม่รู้ครับ <laughs> อ่า อีกแล้ว อันนี้อะไรนะ นักปฏิวัตินะครับ ที่เป็น หนึ่งในสี่จตุร จุลเอจตุรเทพ ชิมเบ ฮอคคิน พ่อของโคนิสนะครับ อุ้ย อุ้ย พาเรียวนะครับ อืม พาเรียว พาเรียว X Deck นะครับ ถือว่า ถือว่าได้ซองที่ดีมานะครับ ได้ X Drake มาเป็นแบบ พาเรียว พาเรียวอาร์ตนะครับ เอาละครับ จะมี เอส พี สักใบไหมครับ เอส พี สักใบนี่ออกนี่สวย อย่างแจ่มเนี่ย โอ้ บลู โบนี่ อ่า อุ้ย แอร์ ตัวนี้เลยนะ มนุษย์โกงขังนะครับ ที่อยู่เป็นทหารเรือ ซันจิ ราชา โอ้โห สองใบติดเลย อุ้ย มิสเตอร์วัน นะ อืม คาราสึนะครับ ซองที่เก้า แต่แปลกนะไม่มี เอส อาร์ อ่ะ โอ้ ลีดมาหนึ่ง เอส อาร์ ไม่มีเลยนะครับ ขึ้น อืม ลีด ลีดเบตตี้นะครับ อืม แล้วก็ โอริ ซองสุดท้ายที่ได้มาในวันนี้นะครับ โอ้ย ช็อปเปอร์ คุมะ เอส อาร์ หรือเปล่า โอ้โห บีบี นะครับ แต่ โอเค ไม่มี เอส อาร์ สักใบนะครับ สิบซอง แต่ได้ แรแบบ งานอาร์ตมานะครับ พี เอ โอเคครับ ขอบคุณที่รับชมนะครับผม